สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ กุดชมภูบ้านแดนอุดมตำบลคอนกาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ติดกับ ริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำกุดชมภูนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นริมฝั่งของแม่น้ำมูลนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านขี่รถชมบรรยากาศนะครับเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่างเก็บน้ำกุดชมภูบ้านแดนอุดมตำบลคอนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ น้ำเยอะทีเดียวช่วงนี้ มีชาวบ้านมาตกปลากันอยู่เรื่อยๆนะครับ โอ้น้ำเยอะแล้วครับ นี่บริเวณนี้เป็นริมฝั่งของแม่น้ำมูลนะครับ ดูน้ำเยอะทีเดียวนะครับช่วงนี้ อ่างเก็บน้ำกุดชมภูครับพี่น้องครับอ่างเก็บน้ำกุดชมภู ตำบลคอนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับนี่ฝั่งทั้งนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนี้แม่น้ำมูลก็ขึ้นมาสูงแล้วครับ สังเกตบางมีชาวบ้านเพิ่นมาหากินอยู่ ตลอดทางนะครับมันมา ตกเบ็ดบ้างว่านแหบ้างนะครับ นี่ครับน้ำอยู่ฝั่งมูลนะครับฝั่งแม่น้ำมูลครับ โอ้น้ำหลายแห้งครับพี่น้องคน นี่ ฝั่งนี้เป็นริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับโอ้น้ำหลายแห้งครับพี่น้องครับ บ้านแดนอุดมนะครับหรือแถวแถวบ้านค้อนะครับตำบลคอนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลงเนี่ยมาขี่รถ ชมวิว บรรยากาศยามตะวันตกดินเนี่ยคือสีงามครับพี่น้องครับเบิ่งเอาโอ้ยงามครับ วิวงามแห้งครับพี่น้องครับ โอ้น้ำขึ้นสูงเลยเด้อครับพี่น้องครับพุ่น บริเวณของริมฝั่งแม่น้ำมูลครับ ชาวบ้านเพิ่นว่าหากันปลากันนะครับพี่น้องครับ หาปลาบ่ครับหรือนั่งเล่นซื่อๆ ครับ โอ้วิวงามครับพี่น้องครับเบิ่งเอา โอ้น้ำไหลแล้วครับพี่น้อง โอ้ น้ำครับพี่น้อง โอ้ น้ำไหลครับ เป็นจังไดได้บ่ครับ เอาไปแล้วครับคุณผู้ชมให้ทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ